อันนี้คือ Microtech ปัจจุบัน ใช่ มันเป็นอย่างนี้ เฮีย
โอ้โห เออเนี่ยแหละ
เออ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 แบบเนี้ยเขาเรียกว่าต่าง
White box
ไว้บล็อก
White box White box กูถามจริง ไม่ได้ด่านะ คือไอ้เฮียไทยเฮียนี่ white box อะ
ฮะฮะ
เหี้ยภาพสวยสวยเลยอะ
ไอ้เฮียเมื่อกี้ใครบอกว่า Unreal อะไรนะ
อันนี้ยอมอันนี้ยอม
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ
ใช่ใช่ไหม
มันไม่ใช่พิษว่า
ใช่ใช่ไหม
มี Xenomorph ไม่ใช่
ดูนหนอน
นั่นไอ้เหี้ย
อืมดูน อุ้ยเหี้ย
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
แม่งเกือบแดกยานลำพินี่ได้
อันนี้ธรรมดา
ข้างหลังอะไรวะ
โอ้ยหลุมนี้ที่คิดถึงไอ้เหี้ย คุณจะมา
คนเฮ
เออคนหมูคนผู้เล่นเจนแรกรู้จักหมดอะ
ไอ้นั่นไงไอ้นั่นไอ้อะไรวะยานขุดแร่ลำใหญ่อะ
ดาวมันเท่
But you can also craft vehicles.
ฮะ ฮะ
What the fuck?
ผมคิดถูกจริงๆครับที่ทำคลิปด่าสรุปปี 2024 ไปก่อนที่งาน Citizen Con จะมา ไม่งั้นผมคงด่าไม่มันอย่างที่ทำไปหลังจากที่โดนเขาขายฝันแบบเรียกได้ว่าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Star Citizen ครั้งหนึ่งกันไปครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Nanoart กันอีกเช่นเคยกับคอนเทนต์ของเกม Star Citizen งาน Citizen Con 2954 หรือ 2024 ก็จบลงไปกันเป็นที่เรียบร้อย ครั้งนี้ก็เรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในการขายฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ ตั้งแต่มีการจัดงาน Citizen Con มาตลอดหลายปี ในวันนี้ผมจะมาสรุปข้อมูลสำคัญๆที่ CIG ได้โม้ให้เราฟังในปีนี้ แล้วก็แน่นอนครับผมจะใส่ Time Stamp ไว้ให้ด้านล่าง ถ้าใครสนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกดูกันได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะไม่recap ตาม panel การนำเสนอของทาง CIG ผมจะจัดหมวดหมู่ข้อมูลใหม่เล็กน้อย เพื่อให้ข้อมูลบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่อยู่คนละ panel การนำเสนอมันมารวมอยู่ในหัวข้อเดียวกันครับ ในงาน Citizen Con ปีที่แล้วทาง CIG ได้มีการเปิดตัว Engine ของตัวเกม Star Citizen อย่างเป็นทางการ และมีการอธิบายภาพรวมว่าตัว Engine ตัวนี้นั้นได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับระบบเกมการเล่นแบบใดบ้าง มาในปีนี้การนำเสนอในส่วนของ Engine ก็ยังทำได้ดีเช่นเคย พร้อมกับการเปิดตัวระบบ Genesis
That we call Genesis.
Genesis เป็นระบบที่เป็นการรวมกันของระบบใหญ่อีกหลายระบบ โดยรวมแล้วมันจะเป็นการกำหนดแนวทางการรังสรรค์ดวงดาวภายในเกมของทางทีมผู้พัฒนา เริ่มไปตั้งแต่การทำ Data Map ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของดวงดาว การออกแบบไบโอมรูปแบบต่างๆ การใส่สถานที่ สิ่งปลูกสร้าง และประชากรสิ่งมีชีวิตลงไปในดาว การจำลองแสงเสียงให้สมจริง และปิดท้ายด้วยการจำลองสภาพอากาศแบบสมจริงครอบคลุมพื้นที่ดาวทั้งดวง ทั้งนี้ตัวระบบ Genesis มันจะไม่ได้หมายถึงระบบหน้าบ้านที่ทางผู้เล่นจะได้สัมผัสเพียงแค่อย่างเดียว แต่มันจะรวมไปถึงการพัฒนาเครื่องมือต่างๆให้ทางทีมนักออกแบบได้ใช้งาน เพื่อให้สามารถรังสรรค์ดวงดาวแต่ละดวงออกมาให้มีรายละเอียดอัดแน่นได้ตามเป้าหมายที่ถูกกำหนดเอาไว้ ในการนำเสนอเราจะได้เห็นภาพชัดเจนถึงขั้นตอนวิธีการทำงานของทีมพัฒนาในการสร้างดาวหนึ่งดวง แล้วเราก็ได้เห็นว่าสิ่งที่ Planet Tech หรือทีมสร้างดวงดาวเขาทำกันแล้วอธิบายไว้ในรายงานประจำเดือนมันมีอะไรบ้าง คราวนี้เราได้เห็นของจริงกันแล้วครับ และที่น่าตื่นเต้นอีกประเด็นก็คือ Asset ต่างๆที่เอามาโชว์ล้วนแต่ถูกระบุเอาไว้ว่าอยู่ในขั้นตอน White Box แล้ว คือแค่อยู่ในขั้น White Box มันก็สวยขนาดนี้แล้ว นึกภาพไม่ออกเลยครับว่าถ้ามันสมบูรณ์แล้วมันจะเป็นยังไง ใน panel การนำเสนอนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของการปรับปรุงระบบโซเชียลของตัวเกม ที่ทำให้การสื่อสารระหว่างผู้เล่นสามารถทำได้แบบครบวงจรภายในเกม ไม่จำเป็นต้องพึ่งโปรแกรมสื่อสารนอกเกมเลย แล้วก็มีการนำเสนอการเพิ่มและปรับปรุงระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระบบ Open Party ที่เราสามารถเอาปาร์ตี้ของเราไปเปิด Public ให้คนที่สนใจไปทำกิจกรรมเดียวกันมาจอยแล้วไปทำด้วยกันได้ หรือเราก็สามารถหาปาร์ตี้แล้วไปจอยกับเขาได้เหมือนกัน การเพิ่มระบบไกด์ผู้เล่นแบบฝังไปอยู่ในตัวเกมเลย ระบบ Beacon แบบปรับปรุงที่มีการนำระบบ Reputation หรือค่าชื่อเสียงควบรวมไปอย่างเต็มระบบ ที่ฮือฮากันมากที่สุดของการนำเสนอ panel นี้ก็คือการเอาระบบ Organization หรือที่เรียกกันว่า Org หรือก็คือกิลด์ผู้เล่นในเกม MMO เกมอื่นๆ ใส่เข้ามาในเกมอย่างเต็มรูปแบบ และจะมีผลต่อเกมการเล่นด้วยครับ Org ผู้เล่นจะมีค่าความสัมพันธ์กับ faction ต่างๆภายในเกม ซึ่งก็จะส่งผลต่อเกมการเล่นในหลายๆด้าน รวมไปถึง Org ผู้เล่นสามารถจัดตั้งพันธมิตร หรือประกาศการเป็นศัตรูกันเองได้ด้วย แล้วก็เขาจะมีการอัปเดตหน้าแดชบอร์ดสำหรับ Org เอาไว้ให้ผู้เล่นได้ติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆของ Org ของคุณ ถึงขั้นมีปฏิทินกิจกรรมแสดงในเกมเลยครับ และจาก sneak peek ที่ปล่อยออกมา ก็เชื่อได้ว่าในอนาคตเราจะสามารถทำเครื่องแต่งกายและ skin ยานประจำ Org ของเราเองได้ด้วยครับ เปิดตัวระบบเครื่องแต่งกายใหม่ Starware ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตั้งชื่อให้มันเวอร์ทำไม เพราะโดยพื้นฐานมันก็แค่เป็นการปรับระบบเครื่องแต่งกายใหม่ จากเดิมเราจะไม่สามารถใส่เสื้อผ้าตามใจพร้อมกับชุดเกราะได้ เราจำเป็นที่จะต้องใส่จัมป์สูทก่อนถึงจะสามารถใส่ชุดเกราะแล้วก็พกอาวุธได้ ซึ่งตัวระบบนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ครับ ให้เราสามารถแต่งกายกันได้อย่างอิสระตามต้องการ และนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดตัวระบบชุดเฉพาะทาง ที่แต่ละชุดจะมีค่าโบนัส status ที่แตกต่างกันไปให้เราเลือกสวมใส่กันตามกิจกรรมการเล่นของเราครับ ในช่วงท้ายของการนำเสนอ panel เครื่องแต่งกาย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาเรื่องนี้มานำเสนอในหัวข้อนี้ แต่เราก็ได้พบกับการกลับมาของหนอนยักษ์ที่เคยปรากฏตัวในงาน Citizen Con เมื่อปี 2016 หายไปเลยกว่า 8 ปีครับ วันนี้มันกลับมาแล้ว พร้อมกับระบบเกมการเล่นสไตล์ Raid Boss ที่ผู้เล่นจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันโค่นมันเพื่อปอกลอกทรัพยากรจากเจ้าหนอนนี่ เพื่อเอาไป craft ของและสร้างบ้านหรือเอาไปขายกันต่อ นอกจากเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้ก็ได้มีการเปิดตัวสายพันธุ์ย่อยแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆอีกมากมายที่เราจะสามารถได้ออกล่ากันภายในเกมครับ ถึง Alpha 4.0 ตอนนี้ยังมีแค่เงา แต่การพัฒนามันก็ต้องเดินหน้าต่อกับการเปิดตัวระบบดาวต่อไปที่จะมาถึงหลังไพโร นั่นก็คือระบบดาวนิกซ์ครับ พร้อมกับการกลับมาของเดเลมา จากดวงดาวสู่ทุ่งอุกกาบาตและสถานีเลฟสกี้ที่เคยถูกเอาออกจากระบบดาวสแตนตันเมื่อนานมาแล้ว การนำเสนอระบบดาวนิกซ์ยังไม่มีอะไรมากครับ มีแค่การนำเสนอสถานีเลฟสกี้เป็นหลัก แต่ในการนำเสนอ CIG ก็ได้มีการเปิดตัวระบบดาวใหม่อีก 2 ระบบ Castra พร้อมกับการนำเสนอคอนเซปต์สถานีเชอร์แมน สถานีหน้าด่านในช่วงสงครามเย็นระหว่าง UEE กับเผ่าพันธุ์ชิอาน ที่บอกเลยว่าโคตรจะสวยครับ และระบบดาวเทอร่าที่ตอนนี้เรายังเห็นแค่ชื่อกับภาพประกอบนิดหน่อย นอกจากการเปิดตัวระบบดาวใหม่ ก็ยังได้มีการอธิบายถึงการขยายระบบเกมการเล่นของเมืองใหญ่เดิม โดยเขาบอกว่าจะมีการเปิดพื้นที่ในเมืองใหญ่ออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือพื้นที่ sandbox ส่วนกลางที่เราเดินไปเดินมากันอยู่อย่างทุกวันนี้ และพื้นที่ใหม่ที่จะถูกแบ่งเป็น instance สำหรับผู้เล่นแต่ละคนให้ลงไปเล่นกัน ตอนแรกผมก็นึกไม่ออกครับว่าไอ้ระบบแบบนี้มันเหมือนอะไร แต่มาย้อนดูอีกที นึกไปนึกมาไอ้แบบนี้มันก็เหมือนกับระบบ dungeon ของเกม MMO เกมอื่นเลยนี่หว่า โดยลักษณะของพื้นที่มันจะมีลักษณะเป็น instance เหมือน Hangar ของเราใน patch 3.24 ปัจจุบัน มันจะเป็นของใครของมันไม่ได้เล่นพร้อมกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ ใครจะเล่นก็ไปที่ทางเข้าแล้วก็ลงไปที่ instance ของเราได้เลย ภายในมันก็จะมีภารกิจเกมการเล่นที่หลากหลาย และมีระดับความลึกที่ยิ่งลงไปมันก็ยิ่งยาก แล้วก็ได้ของตอบแทนที่มากยิ่งขึ้นครับ มาถึงหัวข้อชูโรงในงาน Citizen Con ครั้งนี้ ในงาน Citizen Con ปีที่แล้วได้มีการเปิดตัวระบบการ craft ไอเทมและการสร้างฐาน มาในปีนี้ทางทีมผู้พัฒนาก็ได้ลงรายละเอียดทั้ง 2 ระบบให้เราเห็นภาพกันตั้งแต่ต้นจนจบครับ เริ่มกันที่ระบบ craft item ระบบการ craft item จะผูกอยู่กับระบบ Blueprint ครับ เราจะต้องมี Blueprint ของไอเทมก่อนถึงจะสามารถทำการ craft item ได้ ซึ่งตัว Blueprint ก็สามารถหาได้จากหลากหลายวิธีการภายในเกม ตัว Blueprint นี้สามารถทำการ Research เพื่ออัปเกรดได้ เพื่อเอาไป craft ไอเทมที่ tier สูงขึ้น ซึ่งตัวไอเทมจะมี stat พื้นฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ตาม tier ของมัน ต่อจาก Blueprint เราก็ต้องรวบรวมทรัพยากรมาเพื่อใช้ในการ craft ไอเทมผ่านเกมการเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่ ล่าสัตว์ salvage ซากยาน และอื่นๆ ซึ่งจะมีการอัปเดตให้ทรัพยากรต่างๆ มีค่าคุณภาพที่แตกต่างกัน และค่าคุณภาพนี้ก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ในการ refine วัตถุดิบ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อเนื่องไปถึง status ของไอเทมที่ craft ออกมาอีกทีครับ ผู้เล่นจะสามารถ craft ไอเทมได้ทุกอย่าง เริ่มไปตั้งแต่อาวุธและของแต่ง component ยาน สิ่งปลูกสร้าง และที่เป็นที่ฮือฮาที่สุด ก็คือในปลายทางเราจะสามารถ craft ยานอวกาศได้ด้วยครับ และตัวยานเองก็จะมีระดับ tier เหมือนไอเทมอื่นๆ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ craft ยานขึ้นมาจากศูนย์ หรือเราจะเอายานที่เรามีอยู่แล้วมาอัปเกรดเพื่อเพิ่ม tier ของมันไปเรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกันครับ ตามการนำเสนอของผู้พัฒนาบนเวที แผนการที่เกี่ยวข้องกับระบบการ craft นั้นมันยิ่งใหญ่มากครับ ผู้เล่นแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นนักสร้างไอเทมมือทอง ที่มี blueprint ที่ไม่มีใครคนอื่นมีในเกม และสร้างไอเทมที่สเปคดีกว่าของคนอื่นๆ ผมพยายามฟังการนำเสนอของเขาหลายรอบแล้วครับ แต่ก็ไม่เจอที่เขาบอกตรงๆ ว่าการวิจัย blueprint แต่ละคนเนี่ยสามารถวิจัยออกมาได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันหรือเปล่า แต่จากการนำเสนอของเขาเนี่ยมันสื่อเหมือนกับว่าทำได้เลยนะครับ หรือไม่งั้นคือไอเทมชิ้นเดียวกันมันอาจจะมีสูตร blueprint หลายแบบอย่างนั้นหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องรอระบบเข้าเกม หรือทาง CIG ปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเราถึงจะรู้ มาต่อกันที่ระบบการสร้างฐานครับ ระบบการสร้างฐานของ Star Citizen ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มันแตกต่างจากเกมอื่นๆ ที่มีเกมการเล่นทำนองเดียวกันนะครับ เราจะมีเครื่องสร้างฐานที่จะมีในรูปแบบของเครื่องมือพกพา หรือแม้แต่เป็นฟังก์ชันที่ติดมากับยานบางลำ ตัวเครื่องมือการสร้างฐานมันจะมาพร้อมกับโดรนที่จะเป็นตัวสร้างฐานให้กับเรา โดยโดรนแต่ละตัวจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ทีละหนึ่งหลัง เครื่องสร้างแต่ละแบบก็จะมีจำนวนโดรนติดมาไม่เท่ากันทำให้จำนวนการสร้างพร้อมๆกันแตกต่างกันไปตามเครื่องมือที่เรามี สิ่งปลูกสร้างของเราสามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกับการ craft ไอเทม โดยการอัปเกรดจะเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ทำให้สิ่งปลูกสร้างกินพลังงานน้อยลง พูดถึงเรื่องของพลังงาน สิ่งปลูกสร้างก็จำเป็นต้องมีพลังงานเลี้ยงเพื่อให้ทำงานได้ เราจำเป็นที่จะต้องสร้างเครื่องปั่นพลังงานออกมาจ่ายพลังให้กับฐานของเราครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวคอนเซปต์นั้นมันไม่ต่างจากระบบสร้างฐานของเกมอื่นๆมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้น่าตื่นเต้นก็คือ UI สำหรับการสร้าง เราก็ไม่นึกครับว่าเขาจะทำมาเป็น UI Top View เพื่อการออกแบบโดยเฉพาะเลย นึกว่าจะเป็นการกดเดินไปสร้างเหมือนอย่าง Palworld เสียอีก คอนเทนต์สุดสายของระบบเกมการสร้างฐานก็คือการสร้างฐานขนาดใหญ่ระดับอุตสาหกรรม เชื่อมโยงเกมการเล่นกับสายอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์ม หรือการขุดแร่และถลุงแร่ ตัวอย่างสิ่งปลูกสร้างก็จะมีไปตั้งแต่เครื่องขุดขนาดใหญ่สำหรับขุดแร่ใต้ดิน โกดังเก็บของที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ในพื้นที่ฐานของเรา และท้ายที่สุดคือโรง craft ขนาดใหญ่ ที่ในการนำเสนอเขาพูดถึงโรงที่สามารถใช้ในการ craft ยานอวกาศได้
Of course, we were going to build ourselves a ship.
หลังจากสร้างฐานอาณาจักรของเราเสร็จก็ปั่นทรัพยากรปั่นไอเทมออกมาขาย ไม่ว่าจะเป็นการส่ง NPC โดยตรงหรือขายผู้เล่นด้วยกันเองก็ได้ ผู้เล่นจะสามารถเปิดร้านขายไอเทมได้เองเหมือนกับที่ NPC เปิดร้านเลยครับ อ้อแล้วก็ในส่วนของการตกแต่ง ผู้เล่นจะมีอิสระในการตกแต่งสิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งสีหรือเอาตัวอักษรติดไปบนตัวอาคาร และที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถติดอาวุธให้กับฐานของเราเพื่อใช้ป้องกันตัวเองได้ด้วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฐานของเรามันจะไม่ได้จบแค่เพียงในดาวครับ ในขั้นสุดผู้เล่นจะสามารถสร้างสถานีอวกาศของผู้เล่นเองได้ด้วย และสถานีนี้วัตถุประสงค์สูงสุดของมันก็คือกลายเป็นอู่ต่อยานระดับ Capital ซึ่งทั้งนี้ตัวสถานีนี้มันจะเป็นคอนเทนต์ชนิดที่ว่าโคตรจะ end game ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลในการก่อสร้าง ถ้าเราไม่ได้มีอาณาจักรในดาวเป็นของตัวเองสำหรับส่งทรัพยากรขึ้นไปสร้าง การสร้างสถานีของเราเองเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ข้อสังเกตที่สำคัญและน่าแปลกใจในเรื่องของระบบการสร้างนี้ก็คือตัว Asset ที่เขานำมาเสนอล้วนแต่ถูกระบุว่าอยู่ในขั้นตอน Grey Box แล้ว เป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็นระบบการสร้างทั้งหมดนี้ไวกว่าที่คิดก็ได้ครับ มาถึงกันที่หัวข้อหาเงินประจำปี การเปิดตัวยานใหม่ในงาน CitizenCon ปีนี้จะเน้นมาขายยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับระบบการสร้างและการ craft ไอเทมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นรถสร้างฐาน Argo CSV ยาน Mist Star Lancer ที่มี Variant สำหรับการสร้างฐาน ลำนี้นี่บอกเลยว่าโคตรจะซุ่มครับ เพราะหนึ่งใน Variant ขนของ Star Lancer Max เขาประกาศเลยครับว่า Star Lancer Max เนี่ยจะเข้าเกมในงาน IAE ปีนี้ คือผมแปล Monthly Report ทุกเดือนอ่ะ กูว่ามีกลิ่นแปลกๆนะ
1 2 9 5 4 ดูนี้เลย ไปแล้วด้วย
นั่นไง นั่นไง ราคาเท่าไหร่
ลอง
เซอร์ไพรส์เลยครับ ไม่รู้เอาเวลาที่ไหนมาทำทั้งๆที่มีซุดที่ต้องทำให้เสร็จเหมือนกัน และปิดท้ายที่การปรับคอนเซปต์ของยาน Consolidated Outland Pioneer ที่จากเดิมมันจะเป็นยานสร้างฐานที่สร้างเสร็จภายในยานก็จะเอาไป drop ลงไปในดาว ปรับมาใหม่กลายเป็นเหมือนฐานและโรงงานเคลื่อนที่ไปแทน ก็มีการปรับดีไซน์ยานที่บางคนก็ว่าเหมือนเป็นการโดน nerf ความเท่ครับ การนำเสนอหัวข้อยานก็ปิดท้ายด้วยการ spoil ยานที่เราจะได้เห็นในอีก 12 เดือนข้างหน้ากัน ก็เหมือนกับปีที่แล้ว ยานที่ค้างจาก Citizen Con ปีที่แล้วมีทั้งหมด 4 ลำ 3 ลำเนี่ยเราจะได้เห็นในปีนี้แน่ๆ คือ Mirai Guardian Crusader Intrepid และ RSI Polaris ไอ้ลำที่หายไปก็อย่างที่ผมบอกครับ Anvil Legionnaire และที่เลื่อนก็เพราะว่าระบบ Hacking มันยังไม่เสร็จ ตามที่ผมว่าไปในคลิปที่แล้วเป๊ะ แล้วยานพาหนะที่เราจะได้เห็นกันใน 12 เดือนข้างหน้านี้ มันก็มีมากถึง 15 ลำกันเลยทีเดียวครับ เป็นยานที่เราดูแล้วรู้ว่ามันเป็นยานอะไรบ้าง เพราะว่ามันเคยเปิดตัวมาแล้ว เป็นยานทรงเดิมปรับปรุง หรือเป็นยานที่มี leak หรือ sneak peek มาแล้วรวม 11 ลำ ได้แก่ Argo CSV FM รถสร้างฐาน Anvil Atlas Variant ที่คาดว่าจะเป็น Variant สำหรับการสร้างฐาน Anvil Hornet Mark II Tracker Anvil Hornet Mark II Ghost Anvil Terrapin Variant ยานพยาบาล Miss Fortune คาดว่าจะเป็นยาน Salvage RSI Apollo Miss Star Lancer BLD Variant สร้างฐาน RSI Perseus Drake Ironclad และ Consolidated Outland Pioneer มียาน3ลำที่เป็นยานใหม่เลยครับ ที่เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันเลย มีแต่รูปแล้วก็ข้อมูลวิเคราะห์จากผู้เล่นด้วยกันเองเฉยๆหนึ่งในหัวข้อที่เราเฝ้ารอที่สุดในงาน Citizen Con ครั้งนี้ กับการเปิดตัวข้อมูลของ Star Citizen 1.0 นิยามของ Star Citizen 1.0 คือการที่ตัวเกมจะผ่านการขัดเกลาคุณภาพแล้ว ฟีเจอร์ต่างๆจะไม่มีพวก tier 0เหลืออีก จะไม่มีบั๊กพื้นฐานให้เห็น gameplay loop จะชัดเจน และจะไม่มีการ wipe อีก แต่การพัฒนามันก็จะไม่ได้หยุดแค่เพียงเท่านี้ครับ อะไรก็ตามที่เคยประกาศคอนเซปต์ไปแต่ไม่ได้มีให้เห็นใน 1.0 เราก็จะได้เห็นตามมาในอนาคต มาว่ากันที่เรื่องของเกมการเล่น gameplay หลักของ Star Citizen จะถูกผูกอยู่กับระบบ Reputation หรือค่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ faction และกิลด์ต่างๆภายในเกม เพื่อจะงงคำเรียกครับผมขอลงรายละเอียดตรงนี้นิดนึง ตามนิยามของ Star Citizen กิลด์ผู้เล่นตามแบบฉบับเกม MMO ทั่วไปใน Star Citizen จะถูกเรียกว่า Organization หรือ Org บริษัทต่างๆและกลุ่มอำนาจต่างๆในเกมจะถูกเรียกว่า Faction และสุดท้าย Faction หลายๆ Faction รวมกลุ่มกันจะถูกเรียกว่า Guild ทุกกิจกรรมภายในเกมล้วนแต่จะมีความเกี่ยวข้องกับ faction และกิลด์ทั้งสิ้น อย่างเช่นถ้าเราเป็นผู้เล่นสายขุดแร่ เราก็จะได้ไปมีความสัมพันธ์กับพวกบริษัทเหมืองที่อยู่ภายใต้กิลด์อุตสาหกรรมอีกที และยิ่งเราทำงานให้กับกิลด์มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รับผลตอบแทนที่สามารถเอาไปแลกเป็นไอเทมและยานต่างๆได้ ซึ่งกิลด์ในเกมก็เรียกได้ว่ามีทุกสายเลยครับ ไม่ว่าจะสายผลิต สายขนส่ง สายรบ ไปจนถึงสายนอกกฎหมายก็ยังมี แล้วทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดทางให้ผู้เล่นได้ทำความรู้จักกับสายการเล่น แล้วก็ faction และกิลด์ต่างๆภายในเกม ตัวเกมจะมีการวางระบบเนื้อเรื่องหลักขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นได้เล่นตาม รวมไปถึงจะมีระบบเนื้อเรื่องย่อยสำหรับดวงดาวและ faction ต่างๆด้วย ซึ่งถ้าเราเล่นผ่านเนื้อเรื่องจนจบ เราก็จะได้รับสถานะ Citizenship ที่จะทำให้เราได้รับสิทธิพิเศษต่างๆในพื้นที่การปกครองของ UEE แต่ทั้งนี้เราจะทิ้งเนื้อเรื่องไปแล้วเล่นเองตามใจอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ตัวเนื้อเรื่องมันจะเป็นเหมือนไกด์นำทางผู้เล่นสู่ทุกภาคส่วนของตัวเกม และเมื่อเล่นจบ หรือจะไม่จบก็ได้ เราก็สามารถไปท่องจักรวาล Open World กันต่อกับการทำภารกิจและกิจกรรมต่างๆภายในเกม ถัดมาก็จะมีการนำเสนอเนื้อหาเกมการเล่นแบบ Instant มาให้เราเล่นกัน ตรงส่วนนี้เราจะยังไม่รู้ครับว่าคอนเทนต์เหล่านี้มันจะเป็นอะไร อาจจะเป็นการตัดแบ่งแยกตัวเกมส่วนหนึ่งออกมาเป็น Instant สำหรับจัดกิจกรรมโดยเฉพาะให้พวกเราได้เล่นกันก็ได้ครับ และสุดท้ายก็ไปสุดที่ Dynamic Content ที่ต่อยอดจากระบบจำลองเศรษฐกิจและจักรวาลเบื้องหลัง ที่การกระทำของผู้เล่นจะส่งผลต่อภาพรวมความเป็นไปในจักรวาล หรือก็คือเป็นปลายทางของกิจกรรม Dynamic Event ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันครับ จากตอนนี้ที่มันจะเป็นกิจกรรมที่ทางทีมผู้พัฒนาเปิดให้เราเล่นกันเป็นช่วงๆ แต่ในอนาคตกิจกรรมเหล่านี้มันจะสามารถเกิดขึ้นได้เองเมื่อปัจจัยต่างๆในเกมตรงกับเงื่อนไขการเกิดของเหตุการณ์นั้นๆ ตัวเนื้อหาที่ว่ามาทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นภาพรวมเนื้อหาในส่วนของ PVE ครับ และก็เหมือนกับเกม MMO เกมอื่นๆ ที่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ผลักดันผู้เล่นและดึงดูดให้ผู้เล่นติดพันอยู่กับเกม มันก็คือการ PVP ครับ ในการ PVP แน่นอนว่ามันก็มีตั้งแต่ระดับเล็กๆ อย่างการปล้นไอเทมปล้นยานกัน ขึ้นไปจนถึงการ raid ฐานผู้เล่นทั้งในดาวและสถานีอวกาศของผู้เล่น รวมไปถึงการปะทะกันระหว่างออร์คเพื่อชิงสิทธิ์การเข้าถึงระบบป้องกันฐานในเขตพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ UEE ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานำเสนอใน Citizen Con ปีนี้นี่ว่าตามตรงมันดูเวอร์มากๆเลยครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าที่เขาโม้มาเนี่ยเขาทำได้แน่ๆ ไม่ได้ขายฝันเป็นงั้นๆ อาจจะเพราะหลายๆสิ่งที่เขาขายเรามาตลอดหลายปีไม่ว่าจะเป็น PES Server Matching และระบบอื่นๆที่เขาว่ามาทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้หลายๆอย่างมันสามารถใช้งานได้จริงแล้ว และตลอดปีที่ผ่านมาถึงจะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วก็ยังพังๆ เพราะว่ามันยังไม่ได้ขัดเกลา ทาง CIG ก็มีผลงานนำเสนอออกมาว่าสิ่งที่เขาโม้ไว้เนี่ยเขาทำได้หมด ย้ำอีกทีถึงมันจะยังพังๆอยู่ก็เถอะ แต่ทั้งนี้เราต้องอย่าลืมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานำเสนอมาในงานครั้งนี้ เอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ระดับพลิกวงการเลย ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยมานึกดูดีๆ มันเคยมีเกมอื่นๆทำมาแล้วทั้งหมด Star Citizen ก็แค่เอาทุกอย่างเหล่านั้นมารวมไว้ในเกมเกมเดียว และขยายสเกลขึ้นเท่านั้นเอง ที่เราตื่นเต้นกันเอาจริงมันก็แค่การที่เราได้เห็น Star Citizen นำเสนอตัวเองในฐานะเกมอย่างเต็มรูปแบบ จากที่มันผ่านมาเหมือนจะเป็นแค่ Tech Demo ยังไงอย่างนั้นครับ แต่ทั้งนี้ไอการเพิ่มสเกลนี่แหละครับที่มันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ ในงาน Citizen Con ครั้งนี้มีประเด็นใหญ่ 2 ประเด็นที่หายไปครับ คือมันแทบไม่มีการพูดถึงเลย อันแรกก็คือระบบ Maelstrom ครับ หรือระบบจำลองความเสียหายต่อวัตถุแบบสมจริง ตัวระบบนี้นั้นจำเป็นต่อการพัฒนาเกมการเล่น Salvage และระบบความเสียหายต่อตัวยานที่มากกว่าแค่ยิงให้ HP หมด ผมคาดหวังมากครับว่าจะได้เห็นการนำเสนอระบบนี้ในงาน แต่มันกลับไม่มีซะอย่างนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่กว่าคือเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาโม้มาในปีนี้ ถ้าไม่มีระบบเซิร์ฟเวอร์รองรับ เรียกได้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ผมแปลกใจมากที่เขานำเสนอระบบสร้างฐานขนาดนี้ ทั้งที่มันเกี่ยวข้องกับระบบเซิร์ฟเวอร์โดยตรง แต่เขาดันไม่พูดถึงเรื่องระบบเซิร์ฟเวอร์เลย ปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับระบบเซิร์ฟเวอร์ในตอนนี้ก็คือการที่ Star Citizen เนี่ยเราไม่สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ย่อยที่เรียกว่า shard เองได้ครับ เราสามารถเลือกได้แค่ Region Server แล้วตัว shard เนี่ยมันจะสุ่มเวลาเราเข้าเกม แต่ตัวเกมมันจะพยายามดึงเรากลับไปที่ shard เดิมกับที่เล่นครั้งล่าสุดถ้ามันเป็นไปได้ ปัญหานี้จะส่งผลต่อระบบการสร้างฐานโดยตรงครับ สมมุติว่าเราสร้างฐานไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ยุโรป shard 1256 เราออกเกมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เอเชียแป๊บหนึ่งพอเรากดกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ยุโรป เราจะไปโผล่ shard ไหนก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะไม่ได้มีวันเห็นฐานของเราอีกเลย เพราะเราไม่สามารถเลือก shard ที่จะลงได้ ต่อจากเรื่องเลือกเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ ก็ยังมีเรื่องของ server cap อีกครับ แต่ละอย่างที่เขานำเสนอมาในปีนี้ มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับผู้เล่นไม่กี่สิบคน แต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้คนเป็นร้อยต่อฝ่าย แล้วไหนจะเวลาแต่ละฝ่ายตีกันเองอีก นั่นหมายถึงแต่ละ shard จะต้องรองรับผู้เล่นได้อย่างน้อยหลักพันขึ้นไปแหละครับ เราก็เห็นกันแล้วจากการทดสอบ Server Matching ครั้งล่าสุดที่ตัวเลขนั้นเนี่ยมันยังเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าในท้ายที่สุดแล้ว CIG จะสามารถพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ให้รองรับผู้เล่นปริมาณมหาศาลได้ยังไง มาปิดท้ายกันที่คำถามยอดฮิตสำหรับ Star Citizen ครับ เมื่อไหร่ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาขายเราในปีนี้ ผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นขั้น T0 ในเกมเร็วกว่าที่คิดครับ ดีไม่ดีหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นเนี่ยอาจจะได้เล่นกันในปี 2025 เลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าว่ากันที่ 1.0 โดยภาพรวม ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 5 ปีครับ 5 ปีสำหรับการเอาฟีเจอร์ทั้งหมดที่เขาขายในปีนี้เข้าเกมจนครบ และบวกเพิ่มไปอีก 1-2 ปีสำหรับการเก็บงาน มันน่าจะมีช่วงปีที่ CIG จะไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากแก้บั๊กกับเก็บงานล้วนๆครับ จากที่เราเห็นจาก Squadron 42 ตัว Squadron 42 ใช้เวลาในการเก็บงานหลังประกาศฟีเจอร์ Complete 2 ปี ทีนี้พอมาเป็น Persistent Universe ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าเขาจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเก็บงานให้ได้มาตรฐานตามที่เขาว่าไว้ของ 1.0 ผมให้ไปเลยครับ 1-2 ปีเต็มๆ ถ้าเขายังทำงานกันแบบนี้ ปิดท้ายกันกับสิ่งที่ผม hype ที่สุดในงาน Citizen Con ครั้งนี้ ในการนำเสนอเขาไม่ได้เอาไว้ท้ายที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมคือของอร่อยเนี่ยมันต้องเก็บไว้ท้ายที่สุดครับ
All right, people. 5 seconds out till the fray. Form up, Cal. You got point.
Copy that. Tally's on me.
Echo Flight. Echo Flight, prep for boost.
ในปีนี้ Squadron 42 ได้มาโชว์ gameplay กันอย่างเป็นทางการ โดยวิธีการนำเสนอที่โคตรจะช็อกวงการครับ เพราะปกติไม่มีใครเขาทำกัน พี่ท่านเปิดเกมเล่นสดบนเวที ปกติเนี่ยมันไม่มีใครทำกันว่าเขากลัวเกมล่ม ผมบอกมันก็คงไม่ต้องสืบแล้วครับ เหตุการณ์นี้จะเป็นตำนานเล่าขานกันไปอีกนานแหละครับ เกมมัน crash กลางเวที แต่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ถึง 3 รอบ crash เกม crash เกม crash
โคตรเลียวอ่ะ
เรียบร้อยเกม crash
อ้าว
ไอสัตว์เออ
เรียบร้อยแกไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแตกอีกแล้ว โอ้กำลังมันเลยเฮีย
อ้าว
<laughs>
Oh no.
ปืนหายเหี้ย
ไอ้เหี้ย
นอกจากปืนหายยัง ว้าอีก
Jared, I think you can roll the next bit.
ปืนหายพอเฮียถือไรเฟิลอยู่มันกดไม่ได้ดิ
ก็เข้าใจแหละครับว่าเกมเขายังไม่เสร็จดี แต่ก็ต้องยอมรับในความกล้าของเขาเลยครับที่กล้าจะนำเสนอในรูปแบบนี้ ตัว demo นี้บอกได้เลยครับว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ถ้าเขาสามารถรักษาคุณภาพในระดับนี้ไปได้ตลอดเกมและเกมไม่น่าเบื่อ เชื่อเถอะครับอย่างน้อยๆตัวเกมมีสิทธิ์ได้ไปชิงรางวัลสัก 2-3 เวทีในปีที่มันออกมาแน่นอน แต่ถึงจะบอกว่ามันเป็นการเปิดตัว gameplay แต่เอาจริงๆมันก็เป็น cutscene ล่อไปสักกว่า 70% เลยครับ รู้สึกเหมือนมานั่งดูหนังมากกว่าดู gameplay ไม่ใช่ว่ามันแย่นะครับ เขาทำ cutscene ได้ออกมาโคตรมัน และจังหวะการสลับระหว่าง gameplay กับ cutscene เนี่ยมันก็ smooth แทบไม่มีรอยต่อ เกม Triple A หลายๆเกมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ทำแบบนี้ได้ซะด้วยซ้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปิดตัวครั้งนี้มันก็มาพร้อมกับเรื่องน่าผิดหวังครับ Squadron 42 ประกาศว่าจะวางขายในช่วงปี 2026 ก็เรียกได้ว่าน่าผิดหวังพอสมควรแต่ก็เข้าใจได้ ไอปีที่แล้วเนี่ยบอกตามตรงเขามันขี้โม้ครับ เก็บงานประเภทไหนยังเห็นวาง AI กับงานฉากกันอยู่เลย เอาเถอะครับ มาช้าไม่ว่าถ้ามันมาแล้วมันดีอย่างที่โชว์บนเวทีปีนี้ก็พอครับ ก็จบกันไปครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับงาน Citizen Con ในปีนี้ก็เชิญไปพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็เช่นเคยครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สนใจติดตามคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe สนใจมาเล่นหรือติดตามข่าวสาร Star Citizen แบบเท่าทันเหตุการณ์ ก็ขอเชิญที่คอมมู Discord เล็กๆของผมกับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผม Nanoart ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ